นี่
ได้อะไรมาเปล่า
ได้
เย้ ได้อะไรมา ได้มากี่แพ็ค
ได้มาสอง แพ็ค
สองแพ็ค
สองสาขา โหวิ่งกันทั่วเมืองเลย
แล้วสาขาอื่นไม่มีหรอหรือว่ายังไง
ไปเจอสองสาขาเขาบอกว่ามีคน
เดินเข้ามาในดีมันมืด
นะ
มันมืด
อ๋อมันมืดใช่
อ๋อ
มีสองสาขามีคนซื้อก่อนหน้าเราไป
อ่าฮะ ฮะ
ส่วนสาขาอื่นน่ะไม่มีของไม่มีเข้ามาเลย
เหรอ โห
นี่โอ้โดนค่าน้ำมันอีก120
แม่เจ้า
วิ่งไปกว่าดีนะรู้สึกเอ๊ะเติมมันดีกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้มันแพงนี่
ไหน
โอเดงย่า
ฮ่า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 
นี่เล่นแอบมาถ่ายไม่บอกไม่กล่าวเลย
รออยู่ รออยู่
อ๋อรออยู่นี
โอ่้
โห นี่ไปเจออีกสาขาหนึ่งเนี่ยพนักงานก็บอกตอนแรกเอ๊ะมีแบบมาดูอ๋อมีก็บอกอีกคนไปหยิบมาบอกเนี่ยกำลังอะไรนะหมด
เข้ามาอีกหน่อยดิ มืดมากเลยตรงนั้น
อ๋อไม่
อือฮึ
เหมือนสาขาเขาเล็กไงมันมีพื้นที่จำกัดอะเขาเลยบอกว่าหูเนี่ยกำลังเหนื่อยอยู่เลยนะพี่ว่ากำลังจะหาที่เขาเหมือนเขาสั่งให้หาที่วางอะหอมันก็ใหญ่มึงจะวางตรงไหนพอบอกหมดงี้อู้ดีเลยไม่ต้องหาแล้วที่วาง
อ่าฮะ <laughs> อ่าฮะ
<laughs> ซื้อมาแล้ว
เออ เราวิ่งกี่สาขาเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หรือ 10นั่นแหละ
มีคนมายกไปก่อนเราด้วย
ใช่ก็มีสองสาขาที่มีคนซื้อไปแล้ว
ฮ่ายเสียดาย
มันน่าจะ10 หรือ 11นี่แหละ
โห
ถ้าจำไม่ค่อยได้นะนับไปนับมางงเลยเนี่ย
คือเราแบบสาขาที่ได้ซื้อแล้วมีสาขาที่ยังไม่ลงไหม
ก็มีหลายสาขานะก็ สาขาที่เหลือเขาก็บอกว่าไม่มี ก็คือที่ไปทั้งหมดมีแค่สองสาขาที่บอกว่ามีคนซื้อไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ที่เราได้มาสองสาขา
อ๋อ
แล้วสาขาอื่นอ่ะบอกไม่มี
เออ อ๋อไม่มีมาเลยอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ไม่มีมาเลยยังไม่มา
อ่ะป่ะ ใครอยาก
โอ้ยนี่เขาได้นี่มาด้วย
อะไรอะ
นี่ อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
อะไร อะไรเอ่ยเซอร์ไพรส์
ริวโซเจอร์ได้มาตั้ง3ห่อ เป็นสาขายังไม่ค่อยเข้า
อ่าฮะ
ว่าจะหาไม่เจอเลยนะเนี่ยอยู่ๆเอ้ามีอยู่3ห่อเฉยเลย
เข้ามาข้างในดีข้างนอกมืดมืด
นี่ไง
อ่ะ มา
เดี๋ยวค่อยไปแกะกัน
โอเค
ตอนนั้นเราอยากได้เยอะๆนะหาไม่เจอเลยอยู่ๆไม่ได้เอานะเพราะว่ามันไม่มีแล้วที่ไหนเขาก็หมดอยู่ๆเจอ3ห่อเฉยเลยเลยซื้อมาด้วย
อืม อ่ะใครอยากดูเราเปิดโอเดงย่า
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ
คลิปต่อไปนะ
คลิปต่อไปแล้วเปิดเลย
เย
โอ้
้